แต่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 
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะ มาทำปล่อยปลากันครับ
มาปล่อยปลาให้พี่ชิต้าครับ นี่ครับ เป็นปลาหุ่นยนต์ครับ เป็น robot ต้องโดนน้ำ ปลา ชิต้ามองอยู่ปะก่อน พี่ภู มาดูปลา อุ้ยชิต้ากลัว ชิต้ากลัว ดูชิต้ากลัว ชิต้าไม่กล้าปะก่อน ชิต้าค่อยๆดูอยู่ปะก่อน ชิต้าค่อยๆดูอยู่ ชิต้าเร็ว พี่ชิต้าจะเล่นไหม ชิต้า โอ้พี่ชิต้ารับเรียบร้อยปลาของเราแล้ว ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองจัดการ ปลาโรบอทของเราอยู่ในน้ำไม่จัดการนะพอขึ้นโอ้โอ้โอ้ พอขึ้นบนบกจัดการใหญ่เลย ปะกรณ์มานี่ปะกรณ์มานี่มาให้พี่ชิต้าเร็ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี่ชิต้าตะกุยหมดเลยครับคิดว่าเป็นปลาจริงๆแน่ๆเลย ใช่พี่ชิต้าเมียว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  ปลาเขาอยู่ในน้ำได้นะนี่กลับไปอยู่ในน้ำซะ <laughs> ตัวนู้นล่ะ ตัวนู้นล่ะ สองตัวนี้ อ้าวพี่ปกรณ์
ไม่โดนขี้หรอก
ครับอ้าวพี่ชิต้ากำลังกินน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้เราปล่อยปลาลงไปเลยครับ 1 2 3 4โอ้พี่ชิต้ากินน้ำซะงั้นน่ะ ไม่สนใจปลาของเราเลย <laughs> กินน้ำใหญ่เลย ทำบ้านแมวมีปลาโรบอทครับ ปลาโรบอทว่ายว่ายว่ายอย่างนี้เลยครับ นี่แล้วเราก็ทำบ้านแมวให้พี่ชีต้าอยู่ด้วยนะครับ เป็นบ้านแมวมีปลานะครับ ครับเป็นบ่อน้ำเตียงปลาพี่ชีต้าโอ้ยพี่ชีต้ากินน้ำใหญ่สงสัยจะหิวน้ำมาก นี่ยังมีโอ้ยพี่ชีต้าส่อง พี่ชีต้าส่องหน้าต่างมาก่อน พี่ชีต้าอยู่ในบ้านส่องครับ หมอให้พี่ชีต้าออก ชีต้า พี่ภู ปลาไม่มีใครสนใจปลาของแม่เลย ชีต้าดูเร็ว อ่ะน้องเข้าไป โอ้โห อยู่บ้านแมวกับพี่ชิต้าเหรอครับ พี่ชิต้ากินน้ำอยู่ กอดพี่ชิต้าไหม
อุ้ย
กอดพี่ชิต้า ชิต้ากินแมวกินน้ำครับ
จะทำอะไรเนี่ย
นี่แมวของเราตัวโตครับ
กินปลา
ปล่อยปลาเข้าไป ปล่อยปลาให้แมว ไม่สนใจเลยพี่ชิต้าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พี่ชิต้างงอุ้ยฉันอยู่ในบ้านโอเคมาก happy พี่ชิต้า happy ฉัน happy อะจ้า ชิต้าหมุน พิวพิวพิว ชิต้าเล่นไหม ชิต้ามองปกรณ์ที่หน้าต่างอยู่อะ <laughs> นี่บ้าน ไปก่อนนะครับ ให้พี่ชิต้าเข้าบ้านก่อนนะครับ ชิต้าแมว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  และเราได้บ้านแมวหลังใหม่ให้ชิต้าแล้วนะครับ มีม่านปิดด้วยนะ ตรงนี้ขอตัวพี่ชิต้าไปพักผ่อนก่อนนะครับ ปิดม่านก่อนนะครับ ตรงนี้ปิดม่านได้ เอาละพี่ชิต้าจะไปพักผ่อนแล้วนะน้องปกรณ์ อย่าลืมกดติดตามให้ปกรณ์ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้ว